بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอขอความสันติสุขนะครับความรักความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้อง นะครับที่มาร่วมละหมาดเป็นญะมาอะห์ในเช้าวันนี้นะครับ ขออัลลอฮฺทรงประทานเนียมัตที่ดีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เพื่อที่เราจะได้มาประกอบอามัลอิบาดะห์ ของเราที่มัสยิด ทุกๆเวลานะครับ เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้ที่ ประสบความสำเร็จ ในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ที่เราจะไปอยู่กันนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงที่เราทำ นะครับเพื่อตัวเราและครอบครัวของเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปเป็นผู้หนึ่งนะครับที่เราจะได้ไปรับบัญชีทางด้านมือขวา ดังคนก่อนหน้าเรานะครับที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอก ให้เรารู้ไว้นะครับ ที่คนชนกลุ่มก่อนหน้าเราที่เขาได้รับบัญชีทางมือขวานั้นเขาประสบความสำเร็จอย่างไร นะครับและเขาได้รับอะไรตอบแทน นะครับดังอายะห์อัลกุรอานนะครับที่อยู่ในซูเราะห์อัลฮักกอนะครับ ได้มีบอกเอาไว้นะครับอัลเลาะห์ได้บอกเราไว้ว่านะครับอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ฟะอัมมามันอูติยะกิตาบะฮู บิยามีนิฮิฟะยะกูลุฮาอุมุกรอูกิตาบิยะห์นะครับ ส่วนผู้ที่บันทึกของเขาที่นำมายื่นให้ทาง เบื้องขวาของเขาเขาจะกล่าวว่านะครับมาอ่านบันทึกของฉันสินะครับ อินนีซานันตุอันนีมูลากิน ฮิซาบียะห์ นะครับด้วยความดีใจของเขานะครับที่เขาได้รับบัญชีทางด้านมือขวา เขามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ที่สำเร็จนะครับเขาเรียก คนรอบข้าง ให้มาช่วยอ่านบัญชีของเขาด้วยความดีใจที่เขาประสบความสำเร็จ นะครับ มาสิมาช่วยมาอ่านบัญชีของฉันหน่อย นะครับเพราะเขามั่นใจในการทำอามัลอิบาดะห์ของเขา นะครับ ฟะฮุวะฟีอิชติรรอดิยะห์ และเขาจะมีความเป็นอยู่อย่างสุขสำราญนะครับฟีญันนะติลอาลียะห์ในสวนสวรรค์อันสูงส่ง นะครับ ในโลกดุนยาเขาประกอบอามันอิบาดะห์อย่างที่เรา ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับมีการละหมาดที่มัสยิด มีการถือศีลอดมีการบริจาคซะกาต เขาทำทุกอย่างนะครับทำทุกอย่างทำทุกทางที่อัลลอฮ์และรอซูลทรงสั่งใช้นะครับแล้วเขาก็ออกห่างไกลในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้าม แล้วเขาก็เป็นผู้สำเร็จ เป็นผู้ประสบความสำเร็จในวัน ในวันกิยามะห์นะครับ ฟะตุเอ่อฟะตูฟูฮาดานียะห์การเด็ดผลไม้ ของมันอยู่แค่เอื้อมความเป็นอยู่ที่สุขสบายในสวนสวรรค์ไม่ว่าเขาอยากจะทานอะไรไม่ว่าเขาอยากจะกินอะไร เพียงเอื้อมมือเท่านั้นนะครับที่ที่เขา จะได้เด็ดผลไม้นั้นมาทาน นะครับนี่ความสุขความตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้รับ ที่ได้รับจากการเหน็ดเหนื่อยที่เขาตั้งหน้าตั้งตาทำอามัลอิบาดะห์ ที่อยู่ในโลกดุนยานะครับ ต่อมาอายะห์นะครับเข้ามาที่อายะห์ที่สิบห้าสำหรับผู้ที่ บัญชีของเขานะครับ ที่ได้รับบัญชีทางด้านมือซ้าย ว่าอัมมามันอูติยกิตาบะฮูบิชิมาลิฮิฟะยะกูลูยาไลตานีลัมอูตกิตาบิยะ ส่วนผู้ที่บันทึกของเขาถูกนำมายื่นทางด้านเบื้องซ้ายของเขา เขาจะกล่าวว่าฉันภาวนาที่จะไม่ให้บันทึกของฉันถูกนำมายื่น นะครับสำหรับคนที่ทำไม่ดีทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ใช้ ไม่ได้ สิ่งที่อัลเลาะห์ห้ามก็ทำ นะครับ คือต่างกับทางซีกมือขวาเขานะครับต่างกับทางซีกมือขวา นะครับ วะลัมอัดริมาฮิซาบิยะและไม่รู้เสียเลยว่าบัญชีของฉันจะเป็นเช่นใด เขาถึงกับกล่าวขึ้นมาเลยว่า นะครับ ฉันไม่รู้ซะเลยดีกว่าว่า ฉันจะได้รับบัญชีของฉันวันนี้ฉันไม่อยากรู้เลยว่าบัญชีของฉันจะเป็นยังไง นะครับ ต่างกับทางทางซีกมือขวาซึ่งเรียก เรียก ผู้คนให้มาช่วยอ่านแต่ทางด้านมือซ้ายนี่ อย่ารู้เลยดีกว่าเพราะความที่ตัวเอง ไม่ได้ประพฤติดี ไม่ได้ทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ใช้ รู้อยู่แล้วว่าตัวเอง ไม่มีดีพูดง่ายๆว่าหาดีน้อยก็เลยไม่อยากไม่อยากรู้ในบัญชีของตัวเองนะครับ ยาไลตะฮากานะติลกอดียะโอ้หากว่าความตายได้เกิดขึ้นเสียจะดี นะครับความตายเกิดขึ้นกับฉันจะดีฉันไม่อยากรู้เลยตอนนี้ นะครับว่ามันบัญชีของฉันเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อยากตายให้มันจบจบไปเลยนะครับ เขาคิดว่าตายแล้วจบดีกว่านะฮะ มาอักนาอันนีมาลียะทรัพย์สินของฉันไม่ได้คุ้มครองให้กับฉันเลย นะครับ ตอนอยู่บนหน้าโลกดุนยาเขาก็แสวงหาแต่ริสกีหาแต่ ทรัพย์สินหาแต่ปัจจัยอย่างเดียวนะครับ พอไปถึงในวันนั้นวันที่เขาต้องมารับบัญชีทางมือซ้ายทรัพย์สมบัติที่เขาหาไว้ไว้ได้ทรัพย์สมบัติที่เขาหาเอาไว้ เขาถึงกับเอ่ยขึ้นมาเลยว่า มันช่วยอะไรฉันไม่ได้เลยทรัพย์สมบัติที่ฉันเคยมีอยู่ตอนอยู่บนหน้าโลกดุนยาสามารถเคลียร์สามารถช่วยได้ทุกอย่างไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรทรัพย์สมบัติช่วยได้ นะครับ แม้กระทั่งในปัจจุบันในบ้านเรานี่ผู้ที่มี สมบัติเยอะๆก็สามารถเคลียร์ได้แม้กระทั่งข่าวคราวในปัจจุบันนี้ที่เราเห็นกันนะครับ มีคนมีข่าวนะปัจจุบันเนี่ยเรื่องดาราที่ตกน้ำตกท่ากันเนี่ยก็สามารถ เอามาช่วยเหลือกันได้ถ้ามีทรัพย์สินเงินทองกันเยอะๆอย่างที่เราเคยรู้อย่างที่เราสัมผัสกันอยู่ทุกวันนี้นะครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง นะครับ ฮะละกะอันนีซุนตอนียะอำนาจของฉันก็ได้สูญสิ้นไปจากฉันแล้วแล้ววันนั้นเขาเพิ่งจะมาบ่นเขาเพิ่งจะมารู้ตัวนะครับว่าอำนาจที่เคยมี อำนาจที่เขาเคยใช้ชี้ซ้ายชี้ขวาใครเอาไว้นะครับ เคยชี้ เอ่อให้คนทำตาม ก็มีแต่คนทำตามมีแต่คนซุฮกให้ด้วยความมีอำนาจมีบารมีของเขาแต่วันนั้นนะครับแต่วันนั้นวันที่เขารับบัญชีทางมือซ้ายเขาถึงก็บ่นขึ้นมาเลยว่า ทรัพย์สินของฉันอำนาจของฉันนั้นหมดไปแล้วช่วยอะไรฉันไม่ได้เลยนะครับ คูซู เอ่อคูซูฮูฟออุลลูนะครับจะมีคำบัญชาแก่มาลิกะจงนำเขาไปแล้วจำตรวนเสียมีเสียงสั่ง มาลาอิกะมาว่าจงเอา เขาผู้นี้ ไปจำตรวนนะครับ ซุมมะยะฮีซุมมะยะฮีมอซัลลูนะครับแล้วโยนเขาเข้า กองไฟนรก นะครับ ซุมมาฟีซินซิละตินซารุฮาซะบะอูนซิรออันฟัสลุกูนะครับสุดท้ายนะครับแล้วล่ามโซ่เขาซึ่งความยาวของมัน ยาวเจ็ดสิบศอก นะครับ การลงโทษของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นรุนแรงนะครับอันนี้เพียงส่วนเดียวเท่านั้นนะครับที่อัลเลาะห์สั่งอัลเลาะห์สั่งให้จำตรวนให้ล่ามตัวลงแล้วเอาไปโยนลงไฟนรกอันนี้ว่าแย่แล้วนะครับแย่แล้วและสั่งให้เอาโซ่นะครับ ยาวเจ็ดสิบศอก ล่ามอีกทีหนึ่งพันธนาการตัว ชาวนรกผู้นี้อีกทีหนึ่ง นะครับเราลองคิดดูว่า แค่โซ่แค่เชือก ยาวห้าเมตรสิบเมตรเราก็แย่แล้วนะครับอันนี้ยาวเจ็ดสิบศอกพี่น้องเราคิดดูแล้วกันว่ามันยาวขนาดไหน แล้วต้องเข้าตกตกเข้าไปอยู่ในไฟนรกซึ่งมีความร้อนแล้วเหล็กไปเจอกับความร้อนมันจะยิ่งทวีคูณความร้อนไปอีกขนาดไหน อันนี้เพียงส่วนเดียวของ การถูกลงโทษในไฟนรกนะครับพี่น้องลองคิดดูว่ามันรุนแรงขนาดไหนแล้วมันจะคุ้มค่ากันหรือเปล่ากับการที่เราจะต้อง ไปเจอไปสัมผัสนะครับแม้แต่เพียงเศษเสี้ยวเดียวเราก็คงจะทนไม่ไหวแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อเรามีชีวิตอยู่ในดุนยานี้นะครับเราก็พยายามประกอบอามัลอิบาดะห์ให้ได้ เดือนรอมฎอนใกล้จะมาถึงแล้วเราก็ตั้ง เจตนาของเราให้ดีนะครับเนียดให้ครบว่าเราจะบวชให้ครบสามสิบวัน หรือ กี่วันก็แล้วแต่นะฮะที่เขาจะดูเดือนกันนะครับให้อยู่ครบทั้งเดือนนะครับให้อยู่ครบทั้งเดือน ว่าเราขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีชีวิตอยู่จนครบเดือนรอมฎอนในครั้งนี้นะครับเพื่อประกอบอามัลอิบาดะห์ เพื่อที่จะแสวงหาความดีซึ่งมีอยู่ในเดือนรอมฎอนนั้นมากมายนะครับ เป็นช่วงโปรโมชั่นเลยทีเดียวในช่วงเดือนรอมฎอนนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้ประกอบอามัลอิบาดะห์ในช่วงเดือนรอมฎอนนี้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ วะบิลลาฮิวัตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์